กรมไทยชุดลาดตระเวนวสองมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก รอสนับสนุนด่วน
รถไทยวยี่สิบสี่นี้มีเหตุปะทะบริเวณพิกัดไม้เซียร่าศูนย์แปดเจ็ดห้าสามสองเจ้าที่บาดเจ็บสาหัสจำนวนห้านายขอกำลังสนับสนุนเปลี่ยน
พระพุทธเจ้าข้าขอรับ
หมู่บินเรดคิวจากสกอร์เปียนเรด
ให้แยกหมู่บินไปช่วยตชด
ที่โป่งช้างบ้านไร่เวลานี้ รับทราบ